คูณสิบไหมคุณผู้ชมและแล้วค่ะและแล้วก็คูณสิบค่ะจริงด้วยโอ้โหคุณผู้ชม super mega win ค่ะเหมาทั้งคันรถเลยค่ะ
เหมาทั้งรถเลยค่ะพันหกพันเจ็ดเจ็ดพันแล้วโอ้โหกินเผ็ดก็ต้องซีค่ะกินส้มก็ต้องซีค่ะเสียเออคุณผู้ชมตอนนี้เครดิตบวกมาหมื่นห้านะคะ
หมื่นห้ายังได้อยู่นะคะอ้าวยังไงยังได้สักสี่หมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยได้ปะเนาะอ้าวไปกันต่ออย่าเพิ่งยอมวันนี้ยาวๆนะคะคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะแต่ว่าถูกใจแน่นอนสะใจแน่นอนได้ความสะใจแน่นอนเนี่ยฮะต้องทำให้ได้สะใจแน่นอนค่ะต้องสะใจให้ได้ค่ะไปเมาคีร่าจะเนมากาโดดแล้วกาโดดแล้ววัวกาโดดแล้ววัวกาโดดแล้วแล้วแล้วสิบอุ้ยไปต่อเออเอานี่แหละเอานี่แหละแต่คูณสิบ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 เด้อโอ้โหอีดอกทองแหมให้นอนไปบ้างเมื่อกี้เสียดายอ่ะเฮ้ยจะถึงปะเนี่ยวันนี้ความฝันที่ฉันตั้งไว้ที่ทุกคนเคยฝันที่ใครๆก็ไม่กล้าฝันเออข้าแชการตรงไม่ไม่ดูมาตรงมามันไปไปเออเออเลิศเออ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 ไปคุณผู้ชมไม่ไหวละขอเป็นสองหมื่นสองหมื่นเลยเต็ม steam เพราะวันนี้เราบวกอยู่หมื่นสองเชิดเชิดบวกอยู่เท่าหนึ่งเป็นไรอ่ะใส่ไปเลยอย่าไปกลัวเลิศโอ้เลิศอยู่แล้วเห็นไหมกระโดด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 แล้วสองพันกระโดดเลยอ่ะสองสามตายอ่ะเออเอ้ยยังไงโอ้โหเอ้ยยังไงขอขอเออเอาเอางี้ก็ได้เอางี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 ้เออไม่เอาส้มไม่เอาส้มไม่เอาประทัดนะเอออุ้ยอีดอกส้มใหม่ดิยังแตกอุ้ยโอ้โหเสียดายเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวร้อยเดียวนอยอ่ะอยากได้กระโดดใหม่อ่ะยังไงดีคุณผู้ชมแอบนอยแอบนอยอยู่เล็กๆนะคะแต่ไม่เป็นไรกระโดดกระโดดกระโดดไม่กระโดดไว้หน่อยรอเออเอาเอาไปเมาเกล่าจะเนมาใจกันนะกาใจกันนะมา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 เลิศเมื่อกี้ลดนะคะคุณผู้ชมลดนะคะยี่สิบครั้งสุดท้ายกับเครดิต แปดพัน เจ็ดพัน ค่ะไปกินเผ็ดตือซีดอ่าไม่กระโดดเลยอ่ะยังไงดีอ่ะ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 อีดอกทองเหนื่อยเวอร์อีดอกลุ้นเหนื่อยนะฮะเอากระโดดกระโดดกระโดดอุ้ยไม่กระโดดเหนื่อยหรอแหม เฮ้ยหกสิบบาทอีดอกไปต่อ ไม่ไหวละคุณผู้ชมอีกห้าสิบขอเลยวัดดวงได้ไม่ได้ช่างแม่งมันอีดอก มาสุดทางละ คนเราต้องสู้หนึ่งสมองสองมือสองตีนคุณผู้ชมกระโดดแล้ว ลุ้น ขอให้ได้เหอะขอให้ได้นะคะขอให้หนูได้ขอให้หนูได้ขอให้หนูได้นะคะรอบนี้ขอให้หนูได้หนูไม่อยากได้ส้มได้ประทัดนะถ้าประทัดต้องเข้าแถวเดียวกันนะคะ ขอนะคะขอนะคะอีดอกทองเข้าไหมไม่เข้า โอ้ย โอ้ย จะเป็นลมอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยเออได้ถ้วยทองมาเออคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วพอได้ดีใจคุณผู้ชมโอ้ยไม่ต้องเข้าโบนัสแล้วได้ big win เนี่ยก็โอเคแล้วหกพันแล้วคุณผู้ชมหกพัน โอเคขึ้นเดียวคือหมื่นหนึ่งอ่ะได้อยู่ใจชื้นเหงื่อไม่เริ่มตกหรือว่าเหงื่อเริ่มตกวะ ยังไงดี เฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหได้อีกแล้วคุณผู้ชมนี่ แหม กระโดดเยอะๆนะขอให้กระโดดเยอะๆเข้าไว้เบ็ดสองร้อยคุณผู้ชมประวัติการของดิฉันนะคะวันนี้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะคะ ต้องจารึกเพราะมันกาโดดวัวกาโดดแล้ววัวกาโดดแล้วได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องมารอดูเดี๋ยวต้องมารอดู เดี๋ยวต้องดูอ้าวเดี๋ยวต้องดูให้ได้สักทีให้ได้อังเปาคูณสิบไปเลยอีดอกทองไม่หยุดหมุนสักทีไม่หยุดหมุนสักที ยังไงเอ่ยอ้าวอีดอกทอง สองร้อยเองเอ้ยสองพันเองอีดอกทองเอ้ยเมื่อกี้นี้แหม โอ้โหแล้วนะโอ้โห ใส่ไปทีละสองร้อยเนี่ย โอ้โห ไป ไม่ไหวคุณผู้ชม ตามมา ตามค่ะเลิศเชิดอยู่แล้วสองร้อยสี่สิบค่ะห้าสิบครั้งเริ่ม เก้าพัน หรอไม่แคร์ค่ะดอกแรกได้เลยจบดอกแรกได้เลย กินเผ็ดต้องซีดอา big win ต้องซีดอา mega win ต้องซีดอา mega win ต้องซีดอา super win เปล่า super win super mega win อาเออต้องซีดเวอร์นะคุณผู้ชมหมื่นสี่ หมื่นสี่เลยอ่ะคุณผู้ชม บ้าปะ อีดอกสองหมื่นสามค่ะตอนนี้ขนลุกขนพองเหมือนจะเยี่ยวแตกแต่กางเกงไงไม่รู้ <laughs> ตื่นเต้น ไป โอ้โห เอาได้ได้ โอ้โหฟันของจริงคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะคะวันนี้ ยังไง Are you ready? Are you ready? อ่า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 กรึกรึกรึเออส้มมาไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมเปลี่ยนค่ะให้มันหมานขึ้นเรื่อยๆโดยการเติมไปเลยค่ะสองร้อยแปดสิบ bet หกสิบครั้งห้าสิบครั้งใส่ไปเลยคุณผู้ชมไปเลยไปเลยเออไปเลยดีกว่า เออดูดิแม่งจะเข้าปะวะไอ้เหี้ย หมื่นเจ็ดโอ้โหคุณผู้ชมเข้าแล้วคุณผู้ชม bet สองร้อยแปดสิบนะคะ Big win big win big win big win อ้าว big big win big big win สองพันสี่ร้อยบาท แปดพันสี่ร้อยบาทอ้าว แปดพันสี่ร้อยซัดเต็มเต็มนะฮะเมื่อกี้เอาเอาเอา big win เรื่อยเรื่อยเอาห้าพันหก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 รัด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 เลิศอ่ะคุณผู้ชมสามหมื่นค่ะคุณผู้ชม หยุดก่อนไหมสามหมื่นโอ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้น สามร้อยยี่สิบไปเลยคุณผู้ชมห้าสิบครั้ง พอ ไปลองดู ยังไง ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้กระโดดอุ้ย สามร้อยยี่สิบคุณผู้ชมประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะคะดิฉันขยับขึ้นมาที่สามร้อยยี่สิบต่อ bet โอเคได้ได้หีบมาช่วยอยู่ ไปต่อ โอ้ยประวัติศาสตร์จะจารึกหรือเปล่านะฮะ เอาไปบางทีล่าสัตว์ไอจะขยี้อยู่ที่แหลกไอดอกแรงยี ไอมันทำได้เอาไปไปส้มอีดอกเหมาหมดมาตลาดแล้วมั้ง โอ้ยตื่นเต้นเวอร์ตื่นเต้นเวอร์คุณผู้ชม เมาฮีล่าจินนังกาใจกันค่ะเอาสองหมื่นหนึ่งคุณผู้ชมยังไงอีดอกทอง หมื่นเก้า ไปต่อ อย่านอยค่ะห้ามนอยคนเป็นเศรษฐีห้ามนอย บอกตัวเองค่ะบอกกับใจว่าสักวันจะต้องบินวินของฉัน เออไป ไปค่ะ ไปค่ะโอ้โหเสียดายถ้วยทองอ่ะ เสียดายถ้วยทองเออมาแล้วถ้วยทองมาแล้วเมื่อกี้สามพันนะคะบวกไปหน่อยโอเค บายค่ะเช่นกัน ไป ไปไปต่ออย่าน้อยอย่าน้อยเศรษฐีห้ามน้อย หมื่นสี่กลับมาสตาร์ทสุดสตาร์ท standard เวอร์คุณผู้ชมจะพูดยังไงดี เฮ้ยยังไงอ่ะจะบวกปะเนี่ยวันเนี้ย โอเคสู้ต่อ สู้ต่อ เลิศ เลิศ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  เลิศตัวทองสองครั้งอ่ะโอ้โหส้มเกือบเต็มดอกไม่งั้นกูคูณสิบอีกอีเหี้ย แม่งเอ๋ยแม่งเอ๋ยโอ้ย คุ คุณเป็นใครคะ ผมก็เป็นใครไม่รู้ เอ้าแล้วคุณเป็นใครอ่ะ ฉันก็เป็นใครไม่รู้เหมือนกันค่ะ เอ้าแล้วเราคือใครอ่ะ อ๋ออีดอก <laughs> เอาไปต่อไปต่อไปต่อสามพันเดี๋ยวเพอเจอร์เอา หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดสิบหกคือครั้งสุดท้าย bet สามร้อยยี่สิบ โดด ไม่โดดสักที เมื่อไรจะโดด เมื่อไรจะโดดหมื่นห้ากูจะไม่เหลือเงินแล้ว ไป เอาคุณผู้ชม เงียบเลย ช่วงนี้ดิฉันก็เลย ขอเป็นห้าสิบครั้งใส่สุดท้ายคุณผู้ชมได้ไม่ได้วัดเลย แค่นั้นจบนะคะ แค่นั้นจบเลยจริงๆนะคะ ขอเลย แค่นั้นแหละ ขอไม่พูด ไม่พูดเยอะ ขอไม่พูดเยอะนะคะ ขอไม่พูดเยอะ เห็นไหม บอกแล้วขอไม่พูดเยอะ เฮ้ ไม่พูดเยอะละ โอเค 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 เอ้ย เสียดายอ่ะ เสียดายด้วยทองอ่ะ อืม ยังไงมันยังไงกัน คุณผู้ชม วันนี้ยังไง โอ้ย คุณผู้ชม โอ้ย คุณผู้ชม จะเท่าทุนหรือไม่คะวันนี้ เฮ้ เฮ้ จะนามาเกลาจะนะมาแจกันข้าแชกันทลกนังมันออกมา ทลกนังมันออกมา ไป ข้าวัวมันก้าวเมาคีราเจนเมาคีราจะนะ แค่แชกันละมาแชกันเอาสามสิบตาสุดท้ายไป สุด สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะ อ่ากินเผ็ดไปทั้งสิบห้า เลิศคุณผู้ชมสุดท้ายก็ได้ สุดท้ายก็ได้ สุดท้ายก็ได้วะเอี้ยว หกพันสี่ร้อยอืม โอเค มอคีแดนครับ เลิศ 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 เข้าไหมโดด โดด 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 โดดแล้ว โดดแล้ว โอเค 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 ขอให้ได้คูณสิบ ขอได้คูณสิบได้ไหม ได้ไหม เออ เอาถุงทองนี่แหละ เข้าน้อย เข้าน้อย บอกเข้าบอก แหม ยังไงเด๋เออ เอานี้ก็ได้ค่ะ ผมขอนี้ก็ได้ค่ะพี่ อ่า โอเค หมุนอีก หมุนอีก อีกรอบ ไป ไป คูณสิบไหม คุณผู้ชม และแล้วค่ะ และแล้วก็คูณสิบค่ะ คูณสิบค่ะ bet สามพันสองเอ้ยสามร้อยยี่สิบค่ะ อุ้ย big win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  หนึ่งหมื่น mega win หนึ่งหมื่นหมื่นสอง mega win หนึ่งหมื่นอ่า ยังไง mega win หมื่นห้าเลยเหรอหกหมื่นหกเลยเหรอ super mega win แล้วว่าคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแน่เลยอ่ะ อุ้ยจริงด้วย โอ้โห คุณผู้ชม super mega win ค่ะ สามหมื่นสองพัน บาท เวอร์มาก อีดอก ของจริง พอแล้วค่ะ คุณผู้ชม จบนะคะ จบนะคะ คุณผู้ชม ดิฉันฟาดไปค่ะ ใครอยากรู้ว่าเล่นเว็บไหนอะไรยังไง ให้ดูด้านล่างลิงก์นี้นะคะ แล้วมาเป็นคนคนเดียวกันนะคะ มาเป็นพวกเดียวกันอย่างนี้ดีกว่า พวกเศรษฐีนะคะ วันนี้ดิฉันแตก สามหมื่น บาท ไปแล้วนะคะ ขอไปเสริมอะไรดีนะ ทำจมูกทำนมทำอะไรดีนะ ขอไปคิดก่อนละกัน แต่ว่าที่แน่ๆได้ สามหมื่น แล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ